สวัสดีครับกลับมาดูดวงรายวันกันครับกับคุณหนุ่มรหัสพยากรณ์นะครับทางช่องรหัสพยากรณ์ Channel นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 ตุลาคมนะครับพศ 2566 นะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารขึ้น 10 ค่ำเดือน 11 ปีเถาะแล้วครับจศ 1385 ตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะครับวันนี้ก็จะเป็นวันทำงานวันแรกหลังจากหยุดยาวมา 3 วันนะครับ ก็วันนี้ก็มาฟังดวงรายวันกันนะครับว่า จะเป็นเช่นไรแล้วก็ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งกดติดตาม ให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับผมก็มีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับและสำหรับผู้ที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวก็สามารถทักมาที่ LINE แอดที่โชว์บนหน้าจอนี้ได้ด้วยนะครับ ก็เรามาฟังดวงรายวันกันครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพของแต่ละวันรวมทั้งเลขนำโชคของคนทั้ง7วันเป็นเช่นไรบ้างนะครับ วันนี้ก็จะมาเริ่มกันที่ ดวงรายวันของชาววันอาทิตย์กันก่อนแล้วกันนะครับ ว่า ชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอาทิตย์เป็นเช่นไรบ้างนะครับเราจะเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาวอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า ได้ไพ่3เหรียญนะครับเสียง3เหรียญขึ้นมาก็ถือว่ามีโอกาสได้โชคลาภเล็กน้อยเข้ามาได้นะครับ3เหรียญไม่เยอะนะครับจากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาววันอาทิตย์กันครับ การงานในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่1ไม้นะครับถ้า1ไม้ขึ้นมาก็ถือว่าการงานในวันนี้ค่อนข้างโอเคนะครับสำเร็จไปได้ตามแผนนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนนะครับค่อนข้างขายได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้จากนั้นเรามาดูในแง่ของ ความรักครับความรักของชาววันอาทิตย์ของคนที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็กถือดาบครับเด็กถือดาบก็คือถือว่าวันนี้อาจจะมีความไม่ค่อยเข้าใจกันเกิดขึ้นสำหรับคน ที่มีครอบครัวแล้วที่เป็นชาววันอาทิตย์นะครับก็พยายามตั้งสติในการคุยกันหน่อยนะครับถ้าหลบเลี่ยงได้หลบไปสักวันนะครับพรุ่งนี้ว่ากันใหม่ว่าฟังผมใหม่นะครับว่าดวงเปลี่ยนไปเช่นไรนะครับ จากนั้นมาดูในแง่ของคนโสดบ้างครับชาววันอาทิตย์ที่ยังโสดนะครับปรากฏว่าได้ไพ่คิงดาบนะครับก็ถือว่า ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในแง่ความรักไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับคนโสดชาววันอาทิตย์นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่6ถ้วยนะครับถ้า6ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าสุขภาพยังโอเคอยู่นะครับสำหรับชาววันอาทิตย์ยังไม่ต้องมีอะไรต้องห่วงมากนะครับ โอเคต่อมาเราก็มาสู่ในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาววันอาทิตย์ในวันนี้แล้วกันนะครับเลขนำโชคจากไพ่หมายเลขแรกคือหมายเลข66นะครับ หมายเลขถัดมาครับก็คือหมายเลข1นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งนะครับ ก็คือหมายเลข82ครับ ก็66 1แล้วก็82เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ ของชาววันอาทิตย์ในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าเฮงๆก็มาช่วยแจ้งให้ผมดีใจด้วยแล้วกันนะครับ โอเคจากนั้นเราก็กลับมาสู่ชาววันจันทร์นะครับส่งต่อสู่ชาววันจันทร์กันนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันจันทร์วันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภของชาววันจันทร์ก่อนนะครับปรากฏว่าโชคลาภของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ เราได้ไพ่เด็กถือไม้ก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภขนาดกลางๆเข้ามานะครับ ไม่มากนะครับสำหรับเด็กถือไม้นะครับแล้วเรามาสู่ในแง่ของการงานของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าการงานได้ไพ่9ดาบนะครับ9ดาบขึ้นมาแสดงว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องกลุ้มใจในแง่ของจากการทำงานนะครับ ก็พยายามวางแผนตั้งรับดีๆนะครับ ว่าถ้ามีปัญหาขึ้นมาจะแก้ไขยังไงแม้กระทั่งการค้าการขายด้วยนะครับ ว่า จะมีปัญหาแก้ไขยังไงบ้างนะครับ ก็ต้องตั้ง วางแผนสำรองไว้ด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักครับ ความรักของชาววันจันทร์ที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่สี่เหรียญนะครับ ก็ถือว่าสัมพันธภาพในครอบครัวของคนที่มีครอบครัวแล้วในแง่ความรักของชาววันจันทร์ยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ในแง่ของ คนโสดครับชาววันจันทร์ที่ยังโสดอยู่นะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Lover นะครับ ถ้า The Lover ขึ้นมาเนี่ยก็แสดงว่าวันนี้ก็คนโสดก็จะเจอคนที่ถูกใจครับ วันนี้เป็นวันที่มีโอกาสอย่างสูงที่จะเจอคนที่ถูกใจนะครับสำหรับคนโสดเป็นวันที่ดีวันหนึ่งของคนโสดนะครับสำหรับชาววันจันทร์ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพกันครับสุขภาพของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่ The High Priestess ก็คือถือว่าราชินีพระจันทร์ก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ หมายเลขแรกที่ได้ก็คือหมายเลข 62 นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมานะครับ ก็เป็นหมายเลข 8 นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือ หมายเลข 13 นะครับ 62 8 และ 13 เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันจันทร์ในวันนี้นะครับ ก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ได้ผลยังไงก็มาแจ้งกับฟังด้วยนะครับ โอเค ต่อมาเราก็ส่งสู่วันชาวอังคารนะครับว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาวอังคารวันนี้เป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันแรกของการทำงานหลังจากหยุดยาวไปนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันที่ โชคลาภของชาวอังคารก่อนนะครับ ปรากฏว่าชาวอังคารในวันนี้โชคลาภได้ คิงเหรียญนะครับอัศวินเหรียญนะครับอัศวินเหรียญคือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามานะครับ ก็ถือว่าระดับปานกลางขึ้นไปนะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูในแง่ของ การงานของชาวอังคารในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าการงานนะครับได้ไพ่2ไม้นะครับถ้า2ไม้ขึ้นมาถือว่าการงานยังไปได้ค่อนข้างดีนะครับ วันนี้สำหรับชาวอังคารนะครับ แล้วก็ค้าขายถือว่ามีลูกค้าประจำมีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนนะครับค่อนข้างดีนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของความรักครับความรักของชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราได้ไพ่ The Death ครับถ้าไพ่ The Death ขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าวันนี้อาจจะมีเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นพยายาม จะต้องตั้งหลักสติดีนะครับจะคุยจะอะไรก็มีสตินะครับถ้าไม่ไหวก็หลบไปสักวันหนึ่งนะครับสำหรับชาวอังคารที่มีครอบครัวแล้วนะครับ ต่อจากนั้นในแง่ของคนโสดสำหรับชาวอังคารนะครับก็ได้ไพ่ The Tower นะครับถ้า The Tower ขึ้นมาก็ถือว่า วันนี้คนโสดไม่ใช่วันที่ดีของการคุยกันหรืออาจจะยังไม่เจอคนที่ถูกใจหรือว่าคนที่คุยกันอาจจะ มีปัญหาทะเลาะไม่เข้าใจกันใหญ่โตได้นะครับสำหรับคนโสดที่เป็นชาวอังคารนะครับ แล้วก็ตั้งรับดีๆนะครับวันนี้ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาวอังคารในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่3เหรียญนะครับก็ถือว่าสุขภาพยังดีอยู่มากเลยนะครับสำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูกันนะครับในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่กันนะครับเลขนำโชคจากไพ่ หมายเลขแรกก็คือหมายเลข19นะครับ ต่อจากนั้นก็เป็นหมายเลข87นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือเป็นหมายเลข37นะครับ19 87และ37เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่สำหรับชาวอังคารในวันนี้นะครับก็ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ต่อจากนั้นเราก็ส่งต่อสู่ชาววันพุธกันแล้วกันส่วนชาววันพุธครับมาดูกันครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพุธในวันนี้ มีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับ ก็ได้ วางแผนตั้งรับดีนะครับเราก็มาเริ่มที่โชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับชาววันพุธนะครับ ชาววันพุธวันนี้โชคลาภปรากฏว่าได้ไพ่1ไม้ก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคลาภเข้ามานะครับเป็นโชคลาภระดับกลางๆนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากถือเป็นกลางๆขึ้นไป ตอนนั้นมาดูในแง่การงานของชาววันพุธในวันนี้ครับปรากฏว่าการงานในวันนี้นะครับได้ไพ่ The Chariot ก็ถือว่าการงานจะสำเร็จลุล่วงไปได้ค่อนข้างดีนะครับค้าขายก็ถือว่ามีลูกค้ามาอุดหนุนค่อนข้างโอเคนะครับต่อจากนั้นเรามาในแง่ของความรักครับความรักของคนที่มีครอบครัวที่เป็นชาววันพุธนะครับปรากฏว่าได้ไพ่1เหรียญก็ถือว่าสัมพันธภาพในความรักสามารถสานต่อไปได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับต่อจากนั้นในแง่ของคนโสดนะครับชาวพุธที่ยังโสดอยู่นะครับปรากฏว่าได้ไพ่ Justice นะครับ Justice ก็ถือว่าสามารถยังสานต่อความสัมพันธ์ความรักไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับในแง่ของชาววันพุธที่ยังโสดนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันพุธในวันนี้นะครับปรากฏว่าได้ไพ่เด็ก ถือเหรียญนะครับก็ถือว่าสุขภาพของชาววันพุธยังคง ดีอยู่นะครับไม่มีอะไรต้องห่วงมากนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่เลขนำโชคจากไพ่ของชาววันพุธในวันนี้หมายเลขแรกก็คือ หมายเลข2นะครับ ต่อจากนั้นก็คือหมายเลข76ครับ และอีกหมายเลขหนึ่ง ก็คือหมายเลข34นะครับ2 76และ34เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันพุธในวันนี้นะครับก็ลองจับไปใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังนะครับโอเคจากนั้นเราส่งต่อสู่ชาววันพฤหัสเลยแล้วกัน นะครับ ชาววันพฤหัสครับมาดูครับ การเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันพฤหัสเป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องตั้งรับมีอะไรต้องเฝ้าระวังไหมนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ เราก็จะมาเริ่มที่ โชคลาภกันก่อนนะครับสำหรับชาวพฤหัสโชคลาภวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่9ถ้วยนะครับ ถ้า9ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่ามีโอกาสจะมีโชคมีลาภเข้ามานะครับ ก็ถือว่าเป็นโชคลาภระดับกลางบวกนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ การงานของชาววันพฤหัสในวันนี้ครับ ปรากฏว่าได้ไพ่อัศวินเหรียญก็ถือว่า มีการงานจะผ่านพ้นไปได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วก็การค้าการขายถือว่ามีลูกค้าอุดหนุนค่อนข้างดีนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ตอนนั้นเราดูในแง่ของความรักครับความรักของคนที่มีครอบครัวแล้วชาววันพฤหัสปรากฏว่าได้ไพ่ The Fool นะครับ The Fool ก็ถือว่า ความรักสัมพันธภาพในครอบครัวยังไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับ ต่อจากนั้นมาดูแง่ของคนโสดกันบ้างครับ คนโสดชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่2ไม้นะครับ ถือว่า ยังสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในแง่ความรักไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับชาววันพฤหัสที่ยังโสดนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูแง่ของสุขภาพครับสุขภาพของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ปรากฏว่า ได้ไพ่ The Death นะครับพอ The Death ขึ้นมาเนี่ยไพ่เตือนเลยครับว่าวันนี้ให้ระวังปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับรวมทั้งอุบัติเหตุด้วยนะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ไปไหนมาไหนก็ให้มีสตินะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอะไรขึ้นมีไม่สบายขึ้นมาต่างๆ ก็ให้รีบไปพบแพทย์นะครับสำหรับชาววันพฤหัสนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคจากไพ่ครับเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันพฤหัสหมายเลขแรกก็คือ หมายเลข45นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขถัดมาก็จะเป็นหมายเลข73นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข20นะครับ45 73และ20เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันพฤหัสในวันนี้นะครับ ก็ลองไปใช้ดูกันแล้วกันนะครับ ต่อจากนั้นเราก็สู่ชาววันศุกร์ครับผ่านไปแล้ว5วันนะครับ ต่อมาเราเป็นชาววันศุกร์บ้างนะครับ ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้ เป็นเช่นไรมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ เราก็จะมาเริ่มที่โชคลาภของชาววันศุกร์กันก่อนครับ ปรากฏว่าโชคลาภของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ได้ไพ่5ดาบนะ5ดาบแสดงว่าวันนี้โชคลาภจะไม่เข้านะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับต้องรอไปก่อนนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่การงานของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับ ปรากฏว่าการงานได้ไพ่เดอะมูนนะครับแสดงว่าวันนี้อาจจะมีปัญหาในแง่ของการทำงานหรือแม้กระทั่งการค้าขายด้วยนะครับ อาจจะต้องเตรียมแผนตั้งรับนะครับ ว่าถ้าไม่ได้ตามเป้าหรือแผนผิดแผนไปจะต้องแก้ไขยังไงบ้างนะครับรวมทั้งการค้าการขายด้วยนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันศุกร์ที่มีครอบครัวแล้ววันนี้นะครับ ปรากฏว่าได้ไพ่สี่ถ้วยนะครับไพ่สี่ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าอาจจะมีเรื่อง ไม่ค่อยถูกใจกันในครอบครัวบ้าง แต่ว่าอาจจะเป็นอะไรที่ต้อง เรียกค่อยๆคุยกันน่าจะลงตัวผ่านไปได้ครับ ก็คือถือว่าอาจจะมีความไม่เข้าใจกันได้แต่ว่าก็ถือว่าอาจจะคุยกันได้ครับอันนี้นะครับ ต่อจากนั้นเราก็มาดูกันในแง่ของ คนโสดครับคนโสดที่เป็นชาววันศุกร์ก็คือได้ไพ่1ไม้ครับก็ถือว่าเราสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในแง่ความรักไปได้ค่อนข้างโอเคนะครับสำหรับคนโสด ต่อจากนั้นเรามาดูแง่สุขภาพครับสุขภาพของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับได้ไพ่2เหรียญนะครับถือว่า2เหรียญขึ้นมาก็คือ อาจจะมีปัญหาสุขภาพเล็กน้อยขึ้นมาก็ได้ครับแต่ว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับแต่ว่าอาจจะต้องเฝ้าระวังไว้ถ้ามีการเจ็บป่วยอะไรขึ้นมาก็ให้ไปรีบไปพบแพทย์นะครับรวมทั้งอุบัติเหตุเล็กน้อยอาจจะเกิดขึ้นได้ก็ให้เฝ้าระวังไว้นะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคแล้วกันเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับหมายเลขแรกก็คือหมายเลข41นะครับ หมายเลขที่2ก็คือหมายเลข53นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่งก็คือหมายเลข28นะครับ41 53และ28เป็นหมายเลขนำโชค จากไพ่ของชาววันศุกร์ในวันนี้นะครับก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับได้ผลยังไงก็มาเล่าสู่กันฟังแล้วกัน ต่อจากนั้นเราก็มาสู่ชาววันเสาร์ผ่านไปแล้วนะครับ5วันต่อมาเรามาสู่ชาววันเสาร์บ้างนะครับ ชาววันเสาร์ครับมาดูครับการเงินการงานความรักสุขภาพโชคลาภของชาววันเสาร์วันนี้เป็นเช่นไรบ้างนะครับ มีอะไรที่ต้องห่วงไหมมีอะไรที่ต้องตั้งรับไหมนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ เรามาเริ่มที่โชคลาภก่อนนะครับโชคลาภของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่The Hierophant ก็ถือว่า โชคลาภยังไม่เข้าไม่ค่อยมีโชคลาภเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไพ่พระไม่ค่อยสนใจเรื่องโชคลาภเท่าไหร่นะครับ ก็ถือว่าโชคลาภยังไม่เข้านะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของ การงานชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าการงานที่ไพ่3เหรียญก็คือถือว่าการค้าการขายการงานก็ถือว่าผ่านไปได้ค่อนข้างดีนะครับมีลูกค้าประจำเข้ามาอุดหนุนนะครับ ต่อจากนั้นมาดูในแง่ความรักครับความรักของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับที่มีครอบครัวแล้วนะครับปรากฏว่าได้ไพ่ The Tower เพราะฉะนั้นถ้าขึ้นมา The Tower ก็ให้ระวัง การผิดใจกันการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวค่อนข้างรุนแรงก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามตั้งสติกันสักวันนะครับวันนี้มีอะไรถอยได้ถอยนะครับมีอะไรหยุดได้หยุดนะครับเพื่อให้ผ่านพ้นวันนี้ได้ไปนะครับ ต่อมาก็เป็นคนโสดครับชาววันเสาร์ที่ยังโสดอยู่นะครับปรากฏว่า เราได้ไพ่ The Devil นะครับถ้า The Devil ขึ้นมาก็ระวังนะครับคนที่เราคบอยู่อาจจะมีมือที่3หรือว่าไม่ค่อยซื่อสัตย์ต่อเราได้นะครับก็ คนโสดก็ระวังไว้ด้วยกันสำหรับคนโสดชาววันเสาร์นะครับ ต่อจากนั้นในแง่ของ สุขภาพครับชาววันเสาร์วันนี้สุขภาพได้ไพ่2ได้ไพ่8ถ้วยนะครับถ้าได้ไพ่8ถ้วยขึ้นมาก็ถือว่าต้องเฝ้าระวังในแง่ของเรื่องสุขภาพนะครับเพราะว่าอาจจะมีปัญหาสุขภาพเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งตัวก็ได้นะครับหรือว่าอุบัติเหตุเล็กน้อยขึ้นมาก็ให้เฝ้าระวังไว้นะครับถ้ามีอะไรก็รีบไปพบแพทย์นะครับหรือมีสติในการเดินทางหรือทำกิจกรรมต่างๆครับจะได้หลีกเลี่ยงวันนี้ไปนะครับ ต่อจากนั้นเรามาดูในแง่ของเลขนำโชคของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับปรากฏว่าหมายเลขแรกที่ได้ก็คือหมายเลข11นะครับ ต่อจากนั้นหมายเลขที่2ก็คือหมายเลข35นะครับ และอีกหมายเลขหนึ่ง ก็คือหมายเลข 43 นะครับ 11 35 และ 43 เป็นหมายเลขนำโชคจากไพ่ของชาววันเสาร์ในวันนี้นะครับ ก็ ลองไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าได้ ข่าวดียังไงก็มาแชร์กันนะครับ ก็หมดแล้วนะครับสำหรับการทายดวงของคนทั้ง 7 วันและเลขนำโชคของคนทั้ง 7 วันในวันนี้นะครับ ก็ถือว่าให้ฟังไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะครับ เพราะดวงที่ทายอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับดวงของท่านก็ได้เพราะเป็นการทายดวงทั่วไปนะครับ ถ้าอยากให้ตรงแนะนำว่าให้ทักมาดูตัวประกันตัวตามไลน์แอดที่โชว์อยู่บนหน้าจอนี้นะครับจะแม่นยำกว่านะครับ แล้วยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพราะจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับ ผมมีคลิปให้ฟังทุกวันนะครับเป็นคลิปรายวันนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิปอื่นตามมาเพิ่มเติมขึ้นด้วยนะครับ ก็ผู้ที่ติดตามก็จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับก็ยังไงก็ตามขอให้ทุกท่านที่ฟังคลิปผมในวันนี้ก็ประสบแต่ความสำเร็จโชคดีทั้งการเงินการงานความรักสุขภาพด้วยนะครับ ก็ยังไงก็มาติดตามรับชมกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะครับ ผมสวัสดีครับ